การย่อยสลายเศษวัสดุเศษตอซังในที่นานะครับ ไม่เหลือแม้แต่เศษพลาสติกเศษถุงปุ๋ยนะครับ หาว่าใช้สูตรนี้นะครับ พี่น้อง
พ่อฉันเป็นชาวนา แกทำนาเป็นอาชีพ
ครับสวัสดีครับการย่อยสลายที่ดีที่สุดเนี่ยแหละครับอยู่ข้างหลังผมนะครับ น้ำนะครับ น้ำแล้วก็ไปบวกกับ ที่นาที่เราใช้มูลวัว นะครับแล้วก็ไปบวกกับที่เราเลี้ยงวัวโดยใช้น้ำหมักรดฟางให้วัว พี่น้องเอ้ย
เผานะครับ
ยอด
มันคือปุ๋ยจริงๆนะครับวัสดุเหล่านี้เนี่ยมันคือปุ๋ยนะครับพี่น้อง
นี่แหละครับ แต่คลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมว่าการย่อยสลาย ตอซังเมื่อใช้น้ำ ในการย่อยสลาย นะครับ โดยใช้น้ำเป็นตัว ฟักเป็นตัวขยายจุลินทรีย์นะครับอาพี่น้องจุลินทรีย์มีอยู่ทั่วไปนะครับ นี่แหละครับอยู่ในอากาศนะครับ อยู่ในเศษวัสดุ อยู่ในที่นาอยู่ในน้ำอยู่รอบๆตัวเรานะครับ จุลินทรีย์มีอยู่ทั่วไป ไม่ต้องซื้อนะครับพี่น้อง ไปซื้อทำไมจุลินทรีย์มันมีอยู่ ทุกซอกทุกมุมของโลกเลยนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราใช้น้ำแล้วก็ใช้ความชื้นในนาข้าวมาย่อยสลายปุ๋ย มาย่อยสลายเศษวัสดุในนาข้าว จุลินทรีย์ที่สุดาฟาร์มใช้นะครับเขาไม่ได้ย่อยสลายเฉพาะในส่วนของเศษตอซังเศษฟางนะครับหรือย่อยสลายปุ๋ยเนี่ยครับ ไม่เหลือเลยนะครับเศษวัสดุเหล่านี้นะครับ พี่น้องดูนะครับ ไม่เหลือนะครับ นี่คือการย่อยสลายโดยใช้ธรรมชาติ โดยใช้น้ำเป็นตัวช่วยเมื่อมีความชื้นอยู่ที่ไหนจุลินทรีย์ก็จะไปก่อตัวและรวมตัวแล้วก็ย่อยสลายที่นั่นแหละครับพี่น้อง ก็เป็นความรู้และประสบการณ์ที่เคยทำนามา เดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูและเดินชมนะครับว่า ใช้น้ำย่อยสลายโดยไม่ต้องใช้หัวเชื้อเลยนะครับพี่น้อง ก็เป็นน้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับพี่น้องโน่นอยู่ข้างบนโน่นนะครับ ปล่อยลงมานะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ไม่เหลือนะครับ ย่อยสลายไปหมดเลยนะครับนี่ นี่แหละครับพี่น้องดู นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ดูไส้เดือน นะครับพี่น้องของดีทั้งนั้นเลย นี่แหละครับ นี่พี่น้องดูในภาพรวมนะครับที่นาของสุดาฟาร์ม ที่ทำนาโดยใช้เศษวัสดุในนาข้าว ให้เป็นประโยชน์นะครับพี่น้องครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สุดาฟาร์มด้วยนะครับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ